เอานะดูให้จบดูให้จบเลย ดูจนกว่าไอ้โปรตัวเนี้ยจะตายอะ กูว่าไอ้เหี้ยซองควงสองนัดไม่ตายใส่แค่เกาะสอง ที่ให้โปรแบกนะ นะที่ที่ให้โปรแบกนะ ดูแบบไป ยังไม่ออกยังไม่ออกกูดูอยู่ ไอ้เหี้ยนี่น่าจะโปรถึกด้วยนะเนี่ย อืม หัวล็อกเขาเนี่ยล็อกเป้าเขาเนี่ย เออลืมรายงานมันว่ะ รายงานก่อน ดูนะครับพวกโปร โปรแม่งไม่มีปัญญาเล่นเองอะใช้โปรการช่วย ฝีมือไม่มีชอบใช้โปรกัน เกมบานเท่าไหร่แม่งก็โอ้โหไม่หมดไม่หย่อนสักทีมาเรื่อยๆอยากจะแบนไอ้เจ้าที่มันแจกโปรจัง อืม ทำงานเป็นทีม อืม ไม่อยากจะเปิดโหมดนี่ ว่าโอ้ เอ ดับเบิลยู ด้วย เอ ดับเบิลยู เล่นโปรบอกเลยมึงซวย เข้าหัวทีดอกละร้อยหนึ่ง ไม่ใช่เบาๆอืม นี่แหละสาเหตุที่กูไม่ค่อยอยากจะลงแรงเนี่ย เจอจนได้ ในการกูเนี่ยที่ปรึกษาเจอโปรสามตาติดอะ เทพเจ้าครับผมเป็นเทพเจ้า เทพเจ้าให้ผม ผมเท่ชิบหาย ทำให้เกมเขาเสียอีก เดี๋ยว มันน่าจะโปรไม่เห็น มันน่าจะไม่ได้ใส่โปรมา เดี๋ยวนะ โปรโปรกลัวว่ะ โปรแตกนะเอาโปรแตกนะ โปรโคตรกระจอกเลย ดูเอา จังหวะนี้ว่าทำไงดูนะ อ่า โปรทิ้งเพื่อนตายอะ ชื่อเพื่อนมัน ดูนะแม่งแม่งไม่ยอมเปิดโปรเว้ย รู้วิ่งก็รู้แล้วไอ้เหี้ย โปรเอาโปรเอาโปรโง่ อะไร เอาโปรเกือบแตก ไม่ใช่โปรแตกเลยนะ ทำอะไรก็ได้ไม่ได้ขอตังค์ใคร หรือว่าโปรโชว์โหดนะดูนะ แล้วจะโชว์โหดเปล่า ไอ้ไอ้ที่มึงเดินมึงน่าจะเดินไปเนี่ย เดินเข้าไป เรียกว่าไปคนหนึ่งอยู่ในหิน แถมเจอแต่ต้นเกมโอ้โหไอ้เหี้ย ไอสัตว์กูขาดอีกแค่หกแต้มเนี่ยแล้วต้องมาเก็บใหม่เนี่ยดูเอา อย่าด่วนตัดสินใจกับชุดเสื้อผ้า ให้ดูที่การเล่น แม่งไม่โปรแล้วแต่ดูแม่งไม่ยอมรับ ไม่ยอมเปิดโปรแตกอะโปรแตก ไอ้เหี้ยเปิดโปรล็อกหัวแล้ว มันเปิดล็อกหัวแล้ว เปิดล็อกหัวแล้ว เปิดปั๊มยาโชว์ด้วยอะ หัวหัว หัวด้วยอะ โปรแตกให้ตัวนี้ พูดเลยลากเลย โปรกลางเนี่ย เอาต่างนะต่างนะเอาควาย เอาควาย ตายไปดิ ไอ้โง่ สมน้ำหน้าไอ้เหี้ย เรื่องนี้ มาดูโปรนะ ตาย โปรตายพวกนี้คงไม่มีปัญญาหรอกมั้ง โปรมัน ไม่มีโปรก็กระจอกหาย มาตายหมอกนะ มีคนมีคน ตายหมด อืมเจอของแท้ อืม มีคนมาขวางเลย ไหวปะมาคนเดียว หนึ่งต่อสามมั้ยเนี่ย อืมรู้ดี งอ อืมข้างบนบอกมอง ไปขึ้นตามมาก็โง่แล้ว ไม่ยอมดัก ยี่สิบแปด ตายเลยต้นเกม